เอ๊ะ นัมเบอร์ คือ น่า เฮ้ อืม อืม โอ้ย อ่ะ เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์ เฮ้ย บับบับบับ บุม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  บุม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 เฮ้ เฮ้ เอ้ยเอ้า นั่งให้พอใจลูกนั่งให้พอใจ เออ เออ อ่า เออ น่า อืม เดี๋ยว อืม อืมเอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ เฮ้ เนี่ย เอ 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 ไปไปไปนั่งคาซิทแล้วเนาะ เนาะ พอแล้วพอแล้วไปแล้วพ่อจะกลับบ้านแล้ว พ่อจะกลับบ้านแล้ว <laughs> จะพากลับบ้านแล้วจะพากลับบ้านแล้วจะพากลับบ้านแล้ว เฮ้ย